ครับผมก็จะขอ เป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงณตรงนี้นะครับกับ ภาคเหนือที่โดนน้ำท่วมอยู่ณตอนนี้ ก็หลายคนหลายท่านหลายหน่วยงานที่เข้าไปช่วยกันนะครับ ผมขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ให้กับ ชาวภาคเหนือ และจังหวัดอื่นๆที่โดนน้ำท่วมกันด้วยครับตรงนี้จะเป็นบัญชีของช่องแปดนะครับ เมื่อสองวันก่อนรวมยอดได้ประมาณ
ห้าสิบห้าล้านกว่าบาทแล้วครับตอนนี้
ส่วนตัวผมนั้นก็ไม่สามารถไปช่วยได้แต่ก็ส่งกำลังใจเป็นปัจจัยนั่นเองครับผมผมก็มีหมายเลขบัญชีของช่องแปดมานะครับแคปมาจาก กลางไลฟ์สดนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมส่วนตัวผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายหน่วยงานผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยครับผมนิกฟิชชิ่ง
และ ขอบพระคุณครับ
เอาเร็วเอา
เนี่ย เอาไม้ทิ้งด้วยลูก
บรรยากาศยามเช้าครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนิกฟิชชิ่งครับวันนี้อยู่กับผมเดิมครับมายิงปลาครับผมวันนี้ ก็ วันนี้ผมก็จะเดินยิงครับเดินยิงแล้วก็ขึ้นยิงบ้าง ก็มาชมผลงานกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มให้รับชมหรือเปล่านะครับ อืม หน้าอ่างก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยเชียร์กันครับว่าจะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่า ก็มาคอยลุ้นไปด้วยกันครับผม ฝาก กดไลค์ด้วยครับผม ไปครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกของผมครับผมวันนี้ มันมันครับพี่น้อง จัดไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมาเช็คหมายตอนเย็นก็ ลมแรงครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่นั่งหลบมุมหลบลมแรงๆก่อนครับ จะ พอมี ที่ให้ผมนั่งหรือเปล่าครับ โหน้ำทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยว ไปยังไงเอ่ย น้ำน้ำน้ำ เข้าป่าอย่างนี้ถ้าเราไม่มีมีดก็ ติดไม้ไว้สักอันครับ ก็น่าจะดี น้ำเป็นคลื่นครับมองยาก ไป ไปนั่งห้างกันดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นป่าหน่อไม้ครับเนี่ย ก็มี พี่ป้าน้าอา ครับเขาก็ขึ้นมาหากันตรงนี้ พ่อพ่อแม่แม่กัน เขามาหาเอากันตรงนี้ครับ หน่อไม้ไผ่ครับผมหน่อไม้ภูเขา เนี่ยครับเยอะแยะเลย แล้วผมก็เก็บไป ได้หนึ่งต้มครับ อร่อยหวานเลย นี่ครับหน่อใหญ่ๆเลยนี่นี่ เห็นไหมครับ หน่อโตๆเลยนู่นครับกำลังแทงขึ้นเลย เทียบเลยครับเนี่ย ใช่มาเลย หน่อไม้หน่อไม้ น้ำขุ่นมากพี่น้องปลาไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ไปครับย้ายหมาย หมายนี้ไม่ขึ้นครับ
อะไรอย่างเงี้ยของใจปลา
<laughs>
มองเห็นเหรอ
พอเห็นอยู่ครับ
ปลาอะไรปลานิลเหรอ
ปลานิล
ได้กี่ตัวละ
เอ็ดตัวสองตัว
สองตัวใหญ่ไหม
ใส่รุ่นๆเนี่ยกำลังย่าง <laughs> ตัดหญ้าอ๋อปลูก ต้นไม้
ดูแลไร่เนี่ย
<laughs>
มันขึ้นลอยขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหม
เราก็ขึ้น กินหญ้าอะไรเนี่ย
เห็นมันหญ้าตรงนี้มันแทบ ใบโขนหมดเลย
<laughs> นั่นแหละ
เอาเอา ความสามารถพิเศษ
<laughs> ขึ้นขึ้นอยู่ไกลครับพี่น้อง ขึ้นอยู่นู่นตรงใบกล้วยครับ ผมกลัวยิงไม่ถึงครับเดี๋ยวขยับก่อนครับ ปลาพี่น้อง อยู่ใต้หญ้าครับเห็นดำๆ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลอยเข้านู่นแล้ว โอ้โหไซส์เบบีเยอะเลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ขึ้นนู่นครับขึ้นข้างตรงนี้ โดนครับโดนโดน โดนแล้ว โดนโดน อุ้ย ผมก็หลุดโอ้ย โอ้ยยังยังยัง ยังหลุดยังหลุด โอ้ เฮ้ย สวยงามๆครับ ยัดเก็บปลาก่อนครับผม เฮ้ยน้องใส่แตก ขึ้นตัวอีกแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ขึ้นปืนเลยครับ ตัว
เห็นไหม
<laughs> ไม่โดนแล้ว มองไม่เคยชัดเลยพี่น้อง
โดนไหมพี่น้อง โอ้ไม่โดน ตัวเบลอเลย โอ้เสียดาย โดนโดนโดนนึกว่าไม่โดนครับ โอ้โดน โดนโดนโดน โอ้ โอ้ เลื่อเลยเลื่อเลย ผูกไว้ก่อนนะพี่นะ ดึงเชือกกลับมาโอ้โห ตึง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 โอ้โหสุดยอดเลย เสียงตัดหญ้าก็ ขอคอนไปครับผม ขี่ติดผมติดกระสวยมาสองอันครับ อ๋อไม่งั้นยุ่งเลย ไอ้ลูกนี้ยิงไม่ค่อยโดนครับเนี่ยผมเลยไม่ค่อยใช้ เมื่อเช้ายิงไปสามสี่รอบไม่โดนสักที ยางเส้นเดียวน่าจะพอแต่ ขึ้นไกลอยู่นะครับ แดดไม่ค่อยออกครับ แสงแดดน้อยมองไม่ค่อยเห็น โอ้โหไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> ไม่โดนครับไอ้ลูกนี้ ยิงไม่ค่อยโดนเลยครับไปคู่กันครับคู่กันมาขึ้นมาเฝ้ากันครับ ผมว่าไม่ใช่ปลาหรือเปล่ามองไปมองมา เป็นปลาครับ ขาวขาว ปลาที่นี่ไม่ค่อยดำครับจะตัวขาว นี่ผมทำการลงไปเก็บกู้มาครับ นี่ดูไซส์ปลาครับผม นี่ครับ เขาชุดน็อกเลยครับ ไม่ดิ้นไม่ หือไม่ลือเลยครับนี่ นี่ไซส์งามๆ ไปครับพี่น้อง
พี่น้องหมายแตกแล้วย้ายหมายครับ ย้ายหมายครับเปลี่ยนหมายแล้ว ชมหมายใหม่จะมีตัวหรือเปล่า ขึ้นไก่ครับ นู่น มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ครับขึ้นไกล โดนโดนครับโดน โดนโดนพี่น้อง โดนอยู่โดนอยู่ ติดยาแล้ว ติดยาแล้ว โอ้ย ไม้เตียอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วพี่น้อง เล่นแต่น้ำครับวันนี้ หมายแตกหมด โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ใหญ่เลย เห็นว่าตัวเล็กครับ มองอยู่ข้างบนตัวเล็กๆเอง พี่น้องดู เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย โอ้ย เกือบผมดึงขาดไปแล้วครับ ใส่แว่นตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้พี่น้อง ดู โอ้โห ปาโถ เฮ้ยพี่น้องดู นี่ครับใส่เป๊งๆเลยโว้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  อ่ะขออนุญาตปลดลูกดอกครับเออเออ โอ้ ข้ามเกือบข้ามเลยครับนี่ มาแล้วมาแล้ว ติดอะไรอีก โอ้ย นะครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง กัดไก่ กัดไก่มาก โอ้ยไม่โดนพี่น้อง ไกลโพด น้ำมันขุ่นครับ ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผุดปลาผุดผุดเบลอเลยครับผุดตัวเบลอเลย มองเห็นตัวพี่น้อง จะยิงยังไงเนี่ย มืดแปดด้านเลย ปลากัดหญ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมองไม่เห็นตัว วิ่งไหม สายวิ่งไหม สายไม่วิ่งพี่น้อง โอ้ ไม่โดน เสียดาย ก็จะเข้ามาใกล้ให้ หมายต้นสะเดาพี่น้อง โอ้ มดเยอะจริงๆครับ <laughs> ดู ต้นสะเดานี่มันชอบจริงๆนะครับมด บอกเลยครับอย่าขึ้นเลยต้นสะเดา ไม่มีขิงไม่มีข่านะครับ ต้นสะเดามดเยอะครับผม เวลาเที่ยงครึ่งครับ สงสัยปลาลงพื้นไม่ค่อยลอยครับ น้ำแดงด้วย มองไม่เห็นครับมาใกล้ๆเลยลอยมาใกล้ๆ ลอยมาใกล้ๆเลย ไม่ได้ยิง บอกแล้วหมายมดแดงพี่น้อง อย่าขึ้นเลยครับ โอ้โห หมายมดแดงครับพี่น้อง นี่หมายมดแดง อุ้ยลึกครับลึก ไม่รู้โดนไหนครับ ดูนะ โอ้โดน หลังโดนหลัง โดนหลังได้เยอะ เปียกหมดเลยพี่น้อง เปียกหมดเลยพี่น้อง จะขาด จะขาดแล้วครับ ได้ได้ขอปลาก่อน ขอตัวปลาก่อน สวยงามครับ สวย โอ้เกือบขาดพี่น้อง ครับ ขออนุญาตเก็บปลากันครับผม สวยงามๆ ครับ ใส่ไม่แค่โตครับ อืม สวยๆอยู่สวยๆอยู่ ไม่ได้เปิดกล้องครับผม มาแล้วครับถึงเวลา เริ่มปลาเริ่มออกกัดหญ้าแล้วครับ เล็มหญ้าเล็มหญ้าอ่อนปลาหญ้าอ่อนครับเย็นครับตอนช่วงเย็นปลาจะกัดช่วงเย็นช่วงเช้า ไปครับกลับแล้วครับผม ไปสรุปผลงานที่รถอีกทีหนึ่งครับผม ค่ำแล้ว เอาจนค่ำครับผมวันนี้โอ้โห สุดๆครับผม ไปครับ ฝากผลงานด้วยครับผม ไปครับผม มาครับสรุปผลงานครับผม นี่ นี่ สีแต้มสวยๆครับ นี่ สีแต้มงามๆก็ในถังอีกครับผม นี่ครับผม นี่รวม ฟ้ารวม ครับผม มันหมานครับผมวันนี้ ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ NIK Fishing ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ อัปเดตบัญชีธนาคารช่องแปดณวันที่หนึ่งตุลาได้ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วครับและต้องขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุทัวร์ทัศนศึกษาต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ